คุณพ่อท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะเดือดร้อน
ค่ะ
ถึงขนาดต้องมาร้องเพจสายไหมต้องรอดคุณผู้ชมครับบอกว่าให้ไปจับในส่วนของโมเดลลิ่งเก๊หน่อย
อืม
อ้างว่าจะเอาลูกสาวตัวเองเนี่ยไปถ่ายแบบถ่ายรูปคู่กับลิซ่าแบล็คพิงค์คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็หลงเชื่อสิบอกว่าโอ้โหประวงประวัติโปรพงโปรไฟล์เองก็ดีเนี่ย
อ้อ
อืม
ทำทีเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าโอนเงินไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่สิบสองครั้งสูญเงินไปทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยนะฮะเจ้าตัวบอกนะฮะไอคนที่โอนเงินไปให้ใช่ไหมบอกว่าเดี๋ยวจะเคลียร์เงินให้ทั้งหมดเลยแต่ปรากฏว่าตอนนี้หายเงียบเลยนะยังไม่ติดต่อยังไม่คืนเงินมาเลยอ่ะ
แล้วเงินไม่ใช่น้อยๆนะตั้ง
เออ
แปดล้านเจ็ดแสน นะคะ
นี่ฮะ
โอ
เออ
้
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมนายทีเนี่ยนะฮะเดินทางมาจากจังหวัดแพร่เพื่อเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอดหลังถูกโมเดลลิ่งเก๊หลอกโอนเงินหลักล้านบาทผู้เสียหายเล่าให้ฟังฮะ
ค่ะ
ภรรยาของตนรู้จักกับนางสาวน้ำผึ้งผ่าน Facebook เมื่อต้นปีที่ผ่านมาจากนั้นนางสาวน้ำผึ้งก็ได้ทักมาหาภรรยาของตนพร้อมกับเชิญชวนว่าตนน่ะทำธุรกิจเฟ้นหานักแสดงไปถ่ายโฆษณาหรือละครต่างๆด้วยความที่โปรไฟล์ของนางสาวน้ำผึ้งอ่ะค่อนข้างดูน่าเชื่อถือจึงทำให้ครอบครัวของตนมั่นใจว่านางสาวน้ำผึ้งสามารถพาลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดขวบอะ
ค่ะ
เข้าสู่วงการบันเทิงได้จริงกระทั่งเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาตนได้ติดต่อไปยังนางสาวน้ำผึ้งนะฮะโดยนางสาวน้ำผึ้งก็บอกว่าจะต้องจ่ายค่าเรียนการแสดงมาก่อนเป็นจำนวนเงิน
อา
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
และให้คำมั่นเลยจะมีงานถ่ายโฆษณาเข้ามาอย่างแน่นอนโดยหลังจากที่ตนโอนเงินไปให้ยังไม่ทันที่ลูกสาวของตนจะได้ไปเรียนการแสดงเลยนางสาวน้ำผึ้งก็ติดต่อกลับมาอีกบอกว่าให้ลูกสาวของตนไปถ่ายโฆษณานมเปรี้ยวยี่ห้อดังที่สตูดิโอย่านบางใหญ่นนทบุรีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม โดยตนเนี่ยนะฮะก็ได้พาลูกสาวไปถ่ายโฆษณาก็เห็นว่ามีการถ่ายกันจริงและมีบุคคลอื่นมาร่วมถ่ายโฆษณาด้วยถัดมาอีกประมาณหนึ่งเดือนตนก็ได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะทำให้ผู้เสียหายมั่นใจแล้วโอ้โหทำทำแล้วได้เงินจริงเนาะ
ค่ะ
จึงได้มีการไปเรียนการแสดงของลูกสาวคนเล็กสิบขวบเพิ่มเติมด้วยอ่ะมีลูกสองคนนะจากนั้นนางสาวน้ำผึ้งได้มีการชักชวนให้ลูกสาวของตนไปถ่ายโฆษณาประเภทอื่นๆอยู่หลายครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็บอกกับผู้เสียหายวางเงินประกันก่อนทุกครั้งนะด้วยจำนวนเงินที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนนะฮะด้วยความที่ผู้เสียหายได้มั่นใจแล้วว่าได้ค่าตอบแทนกลับมาจริงจึงได้โอนเงินค่าประกันไปให้ตลอดเลยไม่ได้มีการชะล่าใจกระทั่งเนี่ยนะฮะนางสาวน้ำผึ้งได้อ้างจะมาชวนลูกสาวไปถ่ายโฆษณาร่วมกับลิซ่าแบล็คพิงค์
อืม
นี่
จะได้ค่าจ้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยแต่ต้องวางเงินประกันนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อา
แล้วก็อ้างว่าตัวเองสนิทสนมกับลิซ่าสามารถพาไปถ่ายงานร่วมกันได้ทั้งครอบครัวเลย
อา
ค่ะ
ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องเดินทางมาจากจังหวัดแพร่มาเปิดโรงแรมที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งนางสาวน้ำผึ้งเนี่ยก็ได้เลื่อนประวิงเวลามาตลอดจนทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเฮ้ย รู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว
ค่ะ
โดยระยะเวลาที่ผ่านมาตนโอนเงินให้นางสาวน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะ สี่สิบสอง ครั้ง เป็นจำนวนเงินถึง แปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาท โดยมีการไปยืมญาติมา สอง ล้านกว่าบาทด้วยซ้ำไปนะ
อ๋อไม่ใช่เงินตัวเองด้วยไปยืมญาติมาด้วย
เออสำหรับนางสาวน้ำผึ้งตนได้มีการติดต่อสอบถาม นางสาวน้ำผึ้งเนี่ยก็อ้างว่าจะคืนเงินให้ทั้งหมด แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ตนเนี่ยจนถึงตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้เลยฮะ
ก็มีการเสนอคอร์สเรียนก่อนนะครับ พอเราสมัครคอร์สแล้วเขาก็ให้เราไปถ่ายงานสองงานนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ให้เรานะครับ เราก็หลงเชื่อไปนะครับ ก็เลยโอนเงินไปตามสลิปที่ที่ให้ทุกทุกคนนะครับ แต่งานยังไม่ได้ on air เลยครับหลังจากนั้นเขาเสนองานงานโปรเจกต์ลิซ่ามาให้นะครับ มีประมาณอยู่สามสิบกว่างานนะครับดีลไว้นะครับ บอกว่ามี เอ็ม วี ตัวใหม่ด้วยครับเขาว่า เอ็ม วี จะถ่ายเดือนสิงหาเนี่ยครับครั้งแรกมันจะเป็นหลักหมื่นก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มเป็นหลักแสนแล้วก็หลายแสนนะครับ ก็คือ
เขาเขาทักมาพูดว่าไงว่าด่วนด่วนใช่ไหมให้รีบใช่ไหม
ครับเขาบอกโปรเจกต์นี้มันด่วนนะครับ เราต้องรีบตอบทันทีเลยนะครับก็มีการเสนอ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหลักแสน โอ้โหแปดล้านเจ็ดแสนคุณผู้ชมฮะ ด้านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ยนะฮะ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด เปิดเผยหลังจากนี้จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ ไว้ที่บกสอทหนึ่งนะฮะ และส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้ ขณะที่ Facebook ของนางสาวน้ำผึ้งอ่ะ ก็ยังมีการโพสต์หานักแสดงไปถ่ายโฆษณา เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
ถัดมาในเวลาไล่เลี่ยกัน
อ่า
นางสาวน้ำผึ้งได้มีการโทรกลับมาหาผู้เสียหาย โดยบอกว่าจะเริ่มทยอยเงินทยอยคืนเงินบางส่วน ในวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
หนึ่ง สิงหาคม พรุ่งนี้นี่ แต่ไม่รับปากว่าจะสามารถคืนทั้งหมดได้นะ
พรุ่งนี้
ส่วนเรื่องตั๋วบินที่จะไปเกาหลีเพื่อถ่ายโฆษณาร่วมกับลิซ่าแบล็คพิงค์นั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน ซึ่งจะติดต่อกลับมาแจ้งเป็นระยะระยะฮะ
ก็คือเหมือนยืนยันว่าไม่ได้หลอก เดี๋ยวจะยังคงได้ไป
เออ
อืม ๆ
ถ่ายงานกับพี่ลิซ่าอยู่แต่อยู่ระหว่างประสานงานอยู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือหายเงียบไง
อ่ะอันนี้อันนี้ที่โทรกลับมาไงที่ที่โทรกลับไง
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
บอกว่านี่ยังประสานอยู่ไม่ได้เป็นการหลอกแต่ว่าตัวของผู้เสียหายก็เชื่อว่าฮุดยังไงนี่ถูกหลอกแล้วแหละ
อ่า
ใช่ค่ะ
มั้ง
แปดล้านกว่าบาทเนี่ยนะฮะ
เออ
แปดล้านเจ็ด
แล้วแล้วไปดูในเฟซโพสต์เอาไว้ว่ายังเนี่ยมีงานโฆษณานมต่างประเทศต้องการนักแสดงชายหญิงอายุ
อืม
หกถึงสิบ ปี โฆษณาขนมงานซีรีส์อะไรอย่างนี้อยู่เลยนะ
ค่ะ ยังหลอกคนอื่นต่อเนื่องเลยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องจับกุมมาดำเนินคดีให้หลาบจำนะคะ
ม
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแล้วก็หลอกลวงคนอื่นแบบนี้ แต่วงเงินรวมๆเก้าล้านเข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ คืออยากให้โอกาสกับลูกตัวเองอะค่ะเรียกว่าเป็นการซื้อโอกาสให้กับลูกอะไรทำได้
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เต็มที่นะคะ อันนี้เป็นกำลังใจให้จริงๆ
ครับ